สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอมมาที่ chocolateville นะคะวันที่ 25 ธันวาเพราะว่าน่าจะประมาณเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะเอมมาแล้วก็ที่นี่เขาจัดงานดีมากเลยนะคะสนุกมากถึงแม้ว่าปีนี้จะมีโควิดนะคะหน้ากากออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีแอลกอฮอล์พกมาด้วยนะคะแต่ว่า ก็ยังอยาก เรายังไม่ได้อยู่ในวิกฤตอะเนาะเอ็มก็ยังอยากแบบว่ามาสังสรรค์มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้ต้อนรับปีใหม่ปี 64อย่างมีความสุขนะแล้วเดี๋ยววันนี้เอ็มจะถ่ายให้ดูนะว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเผื่อเพื่อนๆมาพรุ่งนี้หรือตอนช่วงปีใหม่คิดว่าน่าจะยังดีอยู่นะคะ นาฬิกานี้เดินด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่สวยๆอย่างเดียวนะ
ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะคะ ถ้าใครไม่ได้โทรจองล่วงหน้าสามารถ walk in เข้ามาจองที่นั่งได้ก่อนเลยนะคะ
Merry Christmas to you มาถึงแล้วค่ะทุกคนเรามาถึงน้ำตกกันแล้วโอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ ให้ความรู้สึกดีดี ทุกคนคะเอ็มบอกเลยถ้ามา5 โมงนะคะทุกคนจะมีที่นั่งเหลือให้เลือกน้อยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้5 โมง 9 นาทีคนเต็มแบบคนมาเยอะแล้วเดี๋ยวเอ็มให้ดูนะ เห็นไหมนี่คือโต๊ะนั่งนะคะก็คือเกือบเต็มหมดแล้ว ทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะพอเหลือบ้างแต่มันก็จะเป็นโต๊ะแบบ ไม่ค่อยอยากนั่งอันนี้เห็นนะคะเห็นจะมีขวดเนี่ยจะมีขวดตั้งอยู่แบบนี้ก็คือว่ามีคนจองแล้ว จองมาโทรมาจองค่ะ นี่มาเดินตรงนี้กัน เมื่อกี้เราเดินตรงนี้ทีนึงแล้วแหละแต่ว่าทีนี้เราจะไปเลี้ยวทางขวาบ้าง อุ้ยมีด้านหลังด้วยนะคะทุกคนเอ็มไม่เคยรู้เลยว่ามีด้านหลังตรงนี้ไม่เคยไปเลยเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันค่ะ อันนี้ที่ใช่ที่สนามเด็กเล่นของเด็กหรือเปล่านะ แต่อันนี้มีห้องน้ำค่ะมีห้องน้ำด้วยมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นี่ อ๋อนี่มีโซนให้เด็กๆเข้ามาเล่นด้วยนะ นะโหมาได้ยาวๆเลยอยู่ได้ยาวๆเลย น่ารักจริงๆ นี่คือโซนใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับให้เด็กๆมาวิ่งเล่นทั้งหมดเลยโอ้โหเขาทำดีมากเลยอะใส่ใจมากๆเลยอะ ขนาดห้องน้ำเขายังทำน่ารักเลยนะคะแต่ว่าเอ็มไม่ถ่ายห้องน้ำให้ทุกคนดูหรอก <laughs> ให้ทุกคนมาดูเอง นะคะมีล่องเรือด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะมาใกล้เราหรือเปล่า
มาเดี๋ยวก็มา
มีหมีอ้วนกับหมีอ้วนกว่านะคะ <laughs> มีคนนี้อ้วนคนนู้นยิ่งอ้วนกว่า อุ้ยไกลเกินไป
ทำไมจะไปดึงเข้ามาเหรอ
เธอจับได้
ถึงด้วย
ไม่ได้ เหลืออีกแค่นี้เองอ่ะ
เอาเหรอไม่ถึงเหรอ
นี่นะคะเขาเปิดไฟแล้วค่ะ ดูท้องฟ้านะยังไม่มืดสนิทเลยนะ แต่ว่าเขาเปิดไฟแล้วก็สวยมากๆเลยทุกคน chocolateville นะ หาโอกาสมานะคะ ช่วงนี้นะคะไปจนถึงปีใหม่เนาะ ถ่ายกล้องหน้าบ้าง เห็นข้างหลังไหมคะ สวยอ่ะ สวยจริงนะ
ช่วงนี้นะคะเขาจะเป็นช่วงที่ปล่อยหิมะเทียมนะคะ จะมี 4 รอบเลยนะคะ รอบแรกเนี่ยยังไม่มืดนะคะ แล้วก็อีก 3 รอบตอนมืดแล้วนะเขาจะประกาศล่วงหน้าประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
มาดูตอนกลางคืนกันบ้างนะคะ แบบมีไฟ ห้องแอร์ก็มีนะคะทุกคนโต๊ะที่นั่งในห้องแอร์ถ้าใครอยากนั่งห้องแอร์ก็ถามพนักงานได้นะคะ อุ้ยทุกคนตอนนี้ยังมีคนเพิ่งมานะรอคิวโต๊ะอยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้คือกี่โมง
ตอนนี้ประมาณ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะไม่รู้ที่นี่ปิดกี่โมงอ่ะเดี๋ยวถามพนักงานก่อนดีกว่าเนอะ นี่นะคะทุกคน White House นะคะคือจุดที่ทุกคนมา รอมาขอจองคิวนะถ้าใครมาที่หลังนะคะมารอเรียกคิวตอนนี้ได้เลยตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะตรงนี้เลยนะคะจากลานจอดรถด้านหลังนะทุกคน นี่อันนี้ก็คือที่จองคิวเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ถามพนักงานแล้วนะเขาบอกว่าครัวที่นี่ปิด5 ทุ่มเลยนะแล้วก็ chocolateville นะคะปิดเที่ยงคืนเลยทุกคนแล้วเราสามารถ walk in นะมาได้จนถึงแบบประมาณ4 ทุ่มอ่ะก็ยังมาได้อ่ะ4 ทุ่มครึ่งอะไรเขาก็ยังได้แต่ว่าเราจะต้องรีบสั่งอาหารหน่อยนะด้านข้างนะที่เอ็มมาถ่ายเมื่อกี้นะคะจากอ่ะตรงไปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นประตูเข้าที่แบบเขียนว่า chocolateville นะคะแล้วด้านข้างนี่เราก็เดินสามารถเดินมาได้นะเราก็ โอ้โหที่นี่บอกเลยว่า ทุกจุดนะคะแบบทุกจุดจริงๆอ่ะเขาตกแต่งประดับไฟแบบน่ารักทุกจุดเราเดินไปตรงไหนอ่ะก็จะมีมุมถ่ายรูปหมดเลยนะคะ ก็พอมาถึงใช่ไหมคะเราก็มาเดินดู เขาเรียกว่าอะไรดูสีสันในช่วงกลางวันก่อนเสร็จแล้วเราก็ทานข้าวแล้วก็ก่อนกลับนะคะเราก็มาดูไฟตอนกลางคืนได้อะน่ารักมากแต่เอมอ่ะไม่เคยมานอกเทศกาลสักครั้งหนึ่งเลยนะเอมก็เลยไม่รู้ว่าอ่ะอย่างถ้าเดือนตุลาเป็นยังไงหรือว่าเดือนแบบกุมภาเป็นยังไงแต่ช่วงหน้าฝนเราคงไม่มาอยู่แล้วนะเพราะเขาเป็นส่วนใหญ่ก็เป็น outdoor แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะมีห้องแอร์ด้วยมีแบบนั่งด้านในด้วยเหมือนกัน นี่นะคะคนจากทางเข้าด้านหน้านะคะลานจอดรถด้านหน้านะเดินเข้ามาเนี่ยอันนี้เห็นศาลานี่คะศาลานี่คือจุดเช็ค แบบเช็คโควิดอะไรพวกนี้นะคะเสร็จแล้วเดินเข้ามาหน่อยนึงก็จะเจอแบบนี้ ขึ้นไปข้างบนได้อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อันนี้น้ำตกมุมจาก บ้านหลังที่อยู่ด้านนอกนะคะเอ็มไม่รู้จะบอกว่าไงเดี๋ยวให้ดูนิดนึง
บ้านนี้ยังไม่เสร็จไม่มีชื่อ
บ้านนี้ยังไม่เสร็จนะคะแต่เป็นบ้านที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ นี่นะเห็นสัญลักษณ์นี้ถึงแล้วนะคะ chocolateville ตรงนู้นก็มีนะคะทุกคนมันมีเยอะมากเลยอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็สว่างไสวล่อตาล่อใจมาก colorful
ก่อนจบก็เอารูปสวยๆมาฝากกันนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ถ่ายรูปจนถึงง่วงเลยนะคะ แล้วก็กลับบ้านโดยที่ลืมมาสรุปกับทุกๆคนเลยนะคะ ก็สรุปว่าที่ chocolateville นะคะ เอมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะไปฉลองช่วงก่อนปีใหม่หรือช่วงหลังปีใหม่เอมเชื่อว่าเขาก็ยังคงปรับตกแต่งสวยงามแบบนี้อยู่นะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ ขนมหวาน กินที่อื่นได้นะ ก็คลิปนี้นะคะ สรุปเท่านี้เนาะที่นี่ดีมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย